ครับไปแลกกันที่สมาคมแม่บ้านตำรวจรวมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีกันมั่งนะครับได้จัดหลักสูตรทำสบู่จากใบถม
อายา
โอ้ใบถมทำได้หลายอย่างจริงนะ
ค่ะ
และก็สมุนไพรไทยนะครับเพื่อลดรายได้ ลดภาระค่าครองชีพของข้าราชการตำรวจครับ สมาชิกชมรมแม่บ้านตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกว่า10 คนได้ช่วยกันทำสบู่เรียกว่าสบู่กลีเซอรีนใบกระท่อมครับซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของจังหวัดสุราษฎร์เลยและน้องยิงออม
อืม ค่ะ
ในเจ้าใบถมเนี่ยมาช่วยในทำให้การผิวกระจ่างกระชับรูขุมขนชะลอการเกิดริ้วรอยและก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนอกจากนี้ยังมีสารสกัดอื่นๆที่เป็นพืชสมุนไพรชื่อดังของสุราษฎร์นะครับเช่นเปลือกมังคุดขมิ้นชันนะ
อา อืม
ทำให้มีวิตามิน ผิวนะครับทำให้วิตามินผิวดีนะทำให้ผิวขาวอีกด้วยนะครับ
อืม นี่เราน่าซื้อมาใช้กันมั่งหรือเปล่าเกลี้ยงนะ
ครับไม่ทันแล้วครับ
<laughs> กิจกรรมนี้ที่จัดขึ้นค่ะก็อยู่ภายใต้โครงการสร้างอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวข้าราชการตำรวจค่ะโดยชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ลงนามความร่วมมือกับสาขาวิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีตามนโยบายของพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะคะลดค่าครองชีพให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้ไปร่วมสังเกตการณ์กันนะโดยนางธิชาพลพินิจค่ะประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็บอกพันนีค่ะว่าจากสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็สภาพเศรษฐกิจพันนีนะพี่เบาเกลี้ยงทำให้ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเขามีการรวมตัวกันและมาสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมโดยช่องทางหลักในการค่ายก็คือค่ายออนไลน์กันแล้วนะว่างนี้นะโดยเขามีการค่ายออนไลน์ผ่านทาง
ครับ อืม
Facebook Fanpage ค่ะใครสนใจจำชื่อไปเลยชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถเข้าไปชมสินค้ากันได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณธิชาพลพินิจค่ะ
เราได้รับนโยบายจากทางสมาคมแม่บ้านตำรวจข้างบนด้วยว่าทำยังไงให้มีการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของข้าราชการตำรวจในสังกัด เนื่องจากว่าอย่างที่ทราบกันว่า ทั้งด้วยแบบลักษณะงาน แล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันทั้งสถานการณ์โควิด สภาพเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมติว่าเราก็ต้อง เสริมสร้างและพัฒนาความรู้ความสามารถของแม่บ้าน ค่ะ ซึ่งเป็นคนในครอบครัวของข้าราชการตำรวจเนี่ยค่ะ มาเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับครอบครัวค่ะ อย่างปีที่แล้วของเราก็จะมีการ เปิดตลาดนัดค่ะ มีตลาดนัดออนไซต์เราเปิดมาได้2รอบ ก็ได้ผลตอบรับดีมากอะค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเพจของแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เปิดใน Facebook อะค่ะ ก็จะเป็นช่องทางการขายออนไลน์ของเราด้วยค่ะ